สวัสดีครับจริงๆครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้จัดบวงสรวงละครใหม่เป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็บวงสรวงละครเรื่องลูกผู้ชายหัวใจเพชรค่ะ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
ซึ่งเป็นละครรีเมคด้วย
ใช่ค่ะ เป็นละครรีเมค แล้วก็เอ่อเอากลับมาทำใหม่นะคะ ก็จะมีความทันสมัยมากขึ้น แต่ว่ายังคงความดราม่าเหมือนเดิม
ส่วนตัวเราเคยดูเวอร์ชันก่อนไหม
ดูแบบแบบดูค่ะ แต่ว่าแบบไม่ได้ดูทุกตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแบบเป็น cut เป็น cut บ้าง
และผู้ชมจะได้เห็นแบบอะไรใหม่ๆในเวอร์ชันนี้บ้าง
ก็จะได้เห็นเอ่อเพลงค่ะ มีเพลงเยอะมาก อย่างน้องแทนเนี่ยอัดไปแบบหกเจ็ดเพลงแล้วค่ะ แล้วก็อย่างตัวชิงก็อย่างตัวชิงก็ร้องเพลงด้วยเพลงหนึ่ง
และกับพระเอกน้องใหม่เป็นไงบ้าง
น่ารักค่ะน้องน่ารัก
ตอนนี้สถานะหัวใจเป็นไงบ้าง
ก็ก็ happy ดีค่ะ
ตอนนี้กำลังจะถ่ายทำเรื่องไหนบ้างครับหรือมีผลงาน
เอ่อตอนนี้ก็มีเอ่อที่ปิดกล้องไปแล้วก็มีมาเฟียลัมซิ่งค่ะ แล้วก็กำลังถ่ายทำเรื่องลูกผู้ชายหัวใจเพชรอยู่ค่ะ แล้วก็กำลังจะเปิดกล้องเรื่องขวัญล่าค่ะของดีด้า
ส่วนใหญ่เราได้ได้รับบทที่หลากหลาย
ใช่ค่ะใช่
ปีก่อนก็เป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้ว
มาเฟียลัมซิ่งก็จะเป็นแบบเออเป็นเอ่อสาวร้องเพลงอะไรเงี้ยเป็นนักร้องสาว อย่างเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบเป็นแนวคุณหนู ใช่ค่ะโดนพ่อแม่กีดกัน
ต้องไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมไหมครับ
มีค่ะมีไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ครับนอกจากนี้ตอนนี้มีแผนเรียนต่อปริญญาโทหรืออะไร
แพลนเรียนปริญญาโทปีนี้น่าจะยังแบบยังยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดไว้เพราะว่าตอนนี้คือคิวเต็มเจ็ดวัน
เป็นเจ็ดวันเลย
ใช่ค่ะใช่
เรียกว่าแฟนๆละครได้เจอเราเต็มอิ่มเลย
ใช่ค่ะก็ต้องฝากติดตามด้วยค่ะ
อย่างนี้เวลาพักผ่อนหรือว่าเวลาที่เราไม่ทำงานเราจะพักผ่อนยังไง
ก็จริงๆก็จะมีวันว่างที่แบบเขาคืนคิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีโอกาสได้พักผ่อนในส่วนนั้นใช่ค่ะ
อืมเรียกว่าตั้งแต่โควิดมาแต่ว่าเราก็แบบงานเต็มตลอดเนาะ
อุ้ยตอนช่วงโควิดก็ก็ไม่ได้ทำอยู่ไม่ได้ทำแบบ ไม่ได้ทำหลายเดือนอยู่ค่ะ อย่างปีที่แล้วก็แบบถ่ายน้อย ใช่ค่ะเพราะว่ามีเรื่องเดียว อย่างปีนี้ก็แบบก็มีเพิ่มมาเพิ่มอีกสองเรื่องใช่
อยากให้ฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเรามาตลอดสำหรับเราก็แบบก็เป็นนางเอกคนหนึ่งที่แบบแฟนเหนียวแน่น
ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็รอ support เรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ